ประกาศเลิก เลิกอีกคู่ อาถรรพ์หนักใครนั่งตรงนี้โสดทุกราย ลีน่า ลลินา นางเอกสาวประกาศเลิกไฮโซหนุ่ม น้องชายคนเล็กไฮโซพก กลางรายการดัง เรียกว่ารายการอาถรรพ์แล้วศึก 12 ราศี ช่วงนี้มีแต่เรื่องราวประกาศเลิกรากลางรายการ ล่าสุด โพลีพลัส เผยคลิปขณะบันทึกเทปรายการศึก 12 ราศี พร้อมแจ้งข่าวเลิกราของดาราสาวกับไฮโซตระกูลดังอีกคู่แล้ว โดยเผยแคปชั่นด้วยว่าโพเดียมอาถรรพ์ใครนั่งตรงนี้เป็นอันต้องโสดทุกราย ล่าสุดนางเอกสาวลีน่า ลลินา ประกาศว่าได้เลิกกับแฟนหนุ่มไฮโซเช้า ประคุณ น้องชายคนเล็กของตระกูลพรประภา แล้วในรายการศึก 12 ราศีเลเลเนลนะ ทั้งนี้พิธีกรได้ถามลีน่า ลลินาว่าเมื่อก่อนพี่แฟน ตอนนี้คือ ซึ่งสาวลีน่าก็ตอบชัดว่าโสดค่ะโสดแล้ว อดีตไปแล้ว เมื่อถามว่านานหรือยังถึงครึ่งปีหรือยังลีน่าตอบว่ายังไม่ถึง ถามว่าโสด 3-4 เดือนได้ไหมนางเอกสาวก็ยอมรับว่าใช่ พร้อมทั้งกล่าวติดตลกว่าเราอยากรวยไง ถ้าความรักดี เราจะไม่รวย เราอยากทำงานก่อน วัยทำงานของเรา